สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาชมรายการในช่องสวนพอดีวิถีเกษตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำกับข้าวนะครับทำกับข้าวอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับ ก็คือเราจะต้มเขียดน้อยหรือเขียดแอ นะครับ ก็คือเราจะต้มเขียดน้อยหรือเขียดแอนะครับบางพื้นที่เรียกว่าเขียดแอนะครับ ก็คือเราเตรียมไว้แล้วเราจะต้มเพื่อที่จะเป็นอาหารเที่ยงนะครับ ก็จะมีเขียดแอนะครับเขียดแอเนี่ยเราจับ มาจากทุ่งนานะครับ เพราะว่าช่วงเดือน มีนาเมษาเนี่ยเขียดพวกนี้จะออกหากินค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเมื่ออากาศร้อนอบอ้าวเนี่ยมันจะออกมาค่อนข้างที่จะเยอะ ก็จะมีเมนูหลายๆอย่างนะครับที่ใช้ ในการทำนะครับ วันนี้เราจะมาต้มเขียดแอใส่กับ ตัวผักติ้วนะครับ ผักติ้วแล้วก็ผักแก่นขมหรือสะเดาดินนะครับสองอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพา ทำแล้วก็ต้มกินตอนเที่ยงเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์วัสดุต่างๆ วัตถุดิบเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขียดแอนะครับ เขียดแอเนี่ยเรา ล้างเรียบร้อยนะครับ เขาลวกน้ำแล้วก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ ล้างเรียบร้อยแล้วล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็จะมี ส่วนที่เป็นผักต่างๆนะครับ เป็นเครื่องปรุงต่างๆ เป็นผักนะครับ ก็จะมีมะขามเปียก มีข่านะครับข่าอ่อนสองเง่านะครับ มีผักติ้วนะครับ ผักติ้ว ผักแก่นขม แล้วก็หอมแดงนะครับ หอมแดงปอกแล้วทุบนะครับ แล้วก็จะมีมะเขือเทศ นะครับ มีมะเขือเทศ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ พวกผักต่างๆ พวกเครื่องต่างๆนะครับ แล้วก็เราจะใส่พริกประมาณ 3 เม็ดนะครับ เราจะหักพริกแห้งใส่ไปเลยนะครับ เราจะไม่ตำ นะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมี ตัวเกลือนะครับ เกลือ แล้วก็ มีชูรส มีน้ำปลานะครับ ก็การทำเนี่ยจะไม่ยุ่งยากนะครับ ก็จะเป็นการต้มออก จะมีรสเปรี้ยวจาก มะขามเปียก นะครับ มะขามเปียกหรือมะขามสุกนะครับ ก็จะมีความเปรี้ยวของผักติ้ว มีความขมของ ผักแก่นขมหรือสะเดาดิน แล้วก็จะมีความเปรี้ยวความหวานของมะเขือเทศนะครับ ลำดับแรกเลยแล้วก็คือตั้งไฟตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ เมื่อเราต้มน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่ ตัวหอมแดงนะครับ ที่เราปอกแล้วเราทุบเราก็จะใส่ลงไปในหม้อนะครับ พร้อมกับพริกแห้งที่เราหักครึ่งนะครับพริกแห้ง3 เม็ดนะครับ แล้วก็มีมะขามนะครับ เป็นมะขามสุก หรือมะขามเปียกก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะใส่เกลือใส่ชูรสเข้าไปนะครับ รอให้เดือดกว่านี้นิดนึงนะครับ แล้วเราก็จะใส่พวกข่านะครับข่าอ่อนที่เรานำมา2เงา นะครับ เราก็จะหั่นให้เป็นแว่น แล้วก็ใส่นะครับ แล้วก็จะใส่ตัวมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศเราจะไม่ผ่านะครับ เราจะใช้มือบีบไปเลย นะครับ นี่นะครับข่าอ่อนเราจะหั่นให้เป็นแว่นนะครับ แล้วเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ช่วงน้ำกำลังจะเดือด ครับใส่เพื่อให้ความหอมเพื่อดับกลิ่นคาวนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือเทศนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับมะเขือเทศลูกเล็ก เราจะ ไม่ใช้มีดนะครับ ไม่ใช้มีดปาดไม่ใช้มีดผ่านะครับ เราจะใช้มือบีบให้แตกก็พอนะครับ เราจะบีบให้แตกแล้วก็ทิ้งลงไปในหม้อเลย นี่นะครับ ก็คือเขาจะเละอยู่แล้วนะครับ เมื่อเขาสุกเขาก็จะเละอยู่แล้ว บีบเบาๆก็ได้นะครับ เราจะใส่ทั้งสีเขียวสีแดงนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มสีสัน นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มสีสันให้มันสวยงามด้วยให้มันอร่อยด้วยนะครับ นี่ครับเราใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มะเขือเทศเสร็จ เราก็จะเอาผักติ้วลงไปนะครับ ผักติ้วเนี่ยให้ต้มก่อนนะครับ ต้มก่อนอย่างอื่น เพราะว่าตัว ผักติ้วเนี่ยมันจะออกรสเปรี้ยวด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผักติ้วเราก็ใส่ลงไปเลย นะครับ ตัวผักติ้วเนี่ย ให้ความเปรี้ยวด้วย แล้วก็เราก็ทานได้ด้วยนะครับ ทานอร่อยมากนะครับ ตัวนี้ ใส่ผักติ้วเสร็จแล้วก็รอให้เดือดกว่านี้นิดนึงนะครับ เราค่อยเอาเขียดใส่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยปรุงรส เพิ่มอีกนะครับ เพราะว่าเกลือกับชูรสเราใส่ไปแล้วนะครับ เมื่อน้ำเริ่มเดือดเต็มที่นะครับ เราก็จะนำเขียด หรือเขียดน้อยมาใส่นะครับ ตัวนี้เราก็จะใส่ตอนที่มันเดือดนะครับต้องให้เดือดก่อนนะครับเราก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วก็ พอเราใส่ลงไปเสร็จเราก็ใช้ช้อนนะครับคนๆแตะๆให้เขาจมน้ำนะครับ จากนั้นก็นำฝาหม้อมาปิดนะครับเดี๋ยวหยิบฝาหม้อแป๊บหนึ่ง นะครับ จากนั้นก็ให้เรานำฝาหม้อเนี่ยมาปิดนะครับเพื่อให้เขาเดือดอีกรอบหนึ่ง นะครับรอให้สุกนะครับต่อไปก็คือรอเขียดให้สุกก่อนแล้วเราค่อยเติมผักแก่นขมหรือสะเดาดินลงไป นะครับ เมื่อเราต้มเขียดเดือดแล้วนะครับ คิดว่าเขียดน่าจะสุกไปแล้วเนี่ยเราก็จะเติม ผักแก่นขมหรือสะเดาดินลงไปนะครับเพื่อให้ความขมให้รสชาติกลมกล่อมเพราะว่ามันจะขมแล้วก็อร่อยมากนะครับ แล้วก็เติมลงไปเลยนะครับ เติมลงแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราก็ยกลงนะครับปรุงแล้วก็ยกลงเลยนะครับ ตัวนี้จะให้ความขมที่เป็นขมแบบไม่ใช่ขมจัดนะครับเป็นขมที่ขมขมอร่อยอร่อย ครับนี่คือสะเดาดินหรือผักแก่นขมนะครับตามภาษาถิ่น นะครับปรุงรสนิดนึงนะครับ โอเคได้แล้วเราก็ยกลงเลยนะครับ อร่อยแล้ว นะครับเปรี้ยวๆขมๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมกลิ่น ของผักติ้วด้วยนะครับ ครับเมื่อเราต้มเสร็จแล้วเราก็จะได้ หน้าตาประมาณนี้นะครับ คือนี่ก็คือต้มเขียดนะครับต้มเขียดน้อยหรือเขียดแอ นะครับใส่ผักติ้วผักแก่นขมนะครับ ตัวนี้ต้องสดร้อนๆนะครับจะอร่อยมากนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมี พวกผักแก่นขมผักติ้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ เป็นเมนูพื้นบ้านนะครับเมนูตามฤดูกาลในช่วงนี้นะครับ ในการที่จะ ใช้ชีวิตแบบการพึ่งพาตนเองเราต้องรู้จักสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ ก็คือเรียนรู้ไว้เพื่อที่จะพึ่งพาตนเองนะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการลดรายจ่ายต่างๆได้นะครับแล้วก็เป็น วิชาพื้นฐานนะครับที่ควรจะต้องเรียนรู้ นะครับนี่ก็ เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ อยู่ในสวนอยู่ใน ทำเกษตรแบบอินทรีย์ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ